ผมเนี่ยเป็นคนจิตแข็งนะ เพราะผมเนี่ยบวชเป็นพระเมื่อปี55นะเหมือนพระคุณเจ้าเนี่ย นะบวชที่วัดนครสวรรค์เนี่ย แล้วผมเดินปฏิบัติเพื่อเป็นพุทธบูชา จากหน้าอุทยานสวรรค์หนองสมบูรณ์ไปพระธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ 459 กิโลเท้าเปล่า ถ้าใครไม่เชื่อไปดูใน Facebook ดร.จักริดในช่วงเนี่ยผมจะแชร์ช่วงแต่วันที่ 11 เมษายนถึงวันที่ 29 เมษายนผมเดินเท้าเปล่าจาก นครสวรรค์ไปเชียงใหม่ ผมจิตแข็งมากนะหนังหัวลอกหนังเท้าแตกหลังอะไรลอกมากเลยค่ำไหนนอนข้างทางไปเรื่อยๆจนถึงพระธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ นะ แต่พอผมเห็นท่านอาจารย์ลำเนี่ยนะ ประกอบกับเนื้อเพลงเนี่ย ผมขนลุก ดูแววตาอาจารย์ ดูการแสดง ฟังเนื้อหาของเพลง เนี่ยพูดแล้วผมยังขนลุกอยู่เลยเนี่ยในเสื้อสูทผมเนี่ยยังลุกไม่หายเลยเนี่ย นะครับ มันดูมีความเข้มขังมันดูแล้วพอฟังแล้วเรารู้สึกสิ่งที่ผู้หญิงคนหนึ่ง นะที่ต้องไปอยู่ต่างบ้านต่างเรือน นะ ท่ามกลางข้าศึกศัตรู แล้วสุดท้าย สวรรคต ในแผ่นดินของศัตรู นะ แต่ท่านทรงทำคุณประโยชน์ ในการที่ สมเด็จพระนเรศวรทรง กู้ ประเทศไทยคืนมาอยุธยาคืนมาจากพม่าท่านเป็นเหมือนคนที่มีข้อมูลที่คอยส่งให้น้องชายท่าน ในขณะที่ต้องอยู่กับศัตรู อยู่ในบ้านของศัตรู มีครั้งหนึ่ง สมเด็จพระนเรศวรจะไปให้พาท่านกลับมา ที่อยุธยาท่านไม่กลับ ท่านบอกว่าศึกสงครามที่กำลังจะเกิดขึ้นเป็นสงครามใหญ่ครั้งใหญ่ นะ ถ้าท่านไม่อยู่ที่นั่น ใครจะเป็นคนบอกว่ารู้เขารู้เรากองทัพพม่า กี่ทาทัพมา จำนวนกี่หมื่นกี่แสนใช้ช้างเชือกไหนที่มีพละกำลังขนาดไหนสมเด็จพระนเรศวรควรจะต้องเตรียมตั้งรับยังไง นั่นคือสิ่งที่พระพี่นางสุพรรณกัญญา เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ พระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกระทำยุทธหัตถีแล้วก็กู้กรุงศรีอยุธยาคืนมาจากพม่า ส่วนหนึ่งก็คือมาจากลมที่อยู่ใต้ปีกของพระองค์ที่ยอมเสียสละตัวเองอยู่ภาย ใต้การแวดล้อมของศัตรู นี่คือพระพี่นางสุพรรณกัญญาซึ่งผมเชื่อว่าเราก็ได้มีโอกาสเรียนรู้ไปแล้วในช่วงของการบรรยายในช่วงต้นๆนี่แหละครับ ลำการแสดงต่างๆผมเคยไปดูการแสดงที่ลพบุรี ที่เขาเอาทหารพม่ามาลบบางระจันน่ะ ขนาดผมนั่งดูผมขนลุกเพราะว่าเขาเอาคน40-50คนแล้วก็เอาดาบมาฟันกันแบบจริงๆอ่ะฟันกันแรงๆอ่ะเหล็กที่มันกระทบกันแล้วไฟมันแลบแบบเค้งครั้งเค้งครั้ง เรารู้สึกตื่นเต้นเรารู้สึกเฮ้ยมันน่ากลัว เราก็คิดตามอ่ะขนาดคน50คนเอาดาบมาปะกันอย่างนี้ยังดูบรรยากาศที่มันดูน่ากลัวน่าสยดสยองขนาดนั้น แล้วเวลาเมื่อก่อนคนที่ทำสงครามคนเรือนหมื่นเรือนแสนที่ โห่ร้องในการที่จะวิ่งเข้าไปปะดาบกันประหัตประหารกัน เพื่อที่จะไป ลุกลานอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะรักษา มันเป็นบรรยากาศที่ ถ้าเราอยู่ตรงนั้นเราจะรู้ว่านี่แหละคือบูรพมหากษัตริย์ที่ต่อสู้ที่กอบกู้ ที่รักษา นะครับแต่ถ้าเราไม่ได้อยู่ใน feel แบบนั้นบางทีเราไม่ get เรานึกไม่ออก นะครับเนี่ยเหมือนอาจารย์เนี่ยทำให้ผมเข้าใจว่าผู้หญิงคนหนึ่ง นะฮะ เขาต่อสู้ยังไง นะให้กับแผ่นดินนี้ นะครับนะ พระอาจารย์มีอะไรพูดกับพวกเราสักนิดหนึ่ง อยากจะบอกอะไรพวกเราไหม
ไม่มีอะไรมากนะคะ ขอให้เรารักแผ่นดินของเรา ไว้ตลอดนะคะ ช่วยกันรักษา มันไว้ให้ยั่งยืนต่อไปค่ะ
ขอบคุณครับปรบมือให้อาจารย์ นะครับตะกี้นี้อาจารย์ผมถามตรงๆที่อาจารย์พูดตะกี้เนี่ยเป็นตัวอาจารย์เองใช่ไหม นะครับผมกลัวเพราะพี่นางสุพรรณกัญญามาอาศัยร่างอาจารย์แล้วก็มาบอกกับพวกเรา นะเพราะแววตาอาจารย์ในขณะที่อาจารย์กำลังทำสมาธิกำลังอะไรต่างๆเนี่ยมันเหมือนมันมีพลัง มันมีพลังเห็นไหมแล้วตัวอ่อนแบบเกือบจะถึงพื้น นะเป็นของอาจารย์เองนะอาจารย์มีสติสัมปชัญญะอยู่นะโอเคเชิญครับขอบคุณมากครับปรบมือ